ก็สวัสดีครับผมนี่วันนี้นะครับ ได้ของฟรีนี่ ได้ของฟรีนะครับผมได้ของฟรีจากร้านนี้ เนี่ยได้ของฟรี ไม่ไม่ใช่อะไรหรอกเหมามานะครับ เป็นร้าน prop ชื่อดังนะครับพ่อค้าใจดีแต่ตอนนี้เขาไม่รับทำแล้ว <laughs> วันนี้ได้รับของมาเออของหลายอย่างนะของหลายอย่าง นะอย่างแรกนี้ที่เปิดมา <laughs> โอ้ยนี่เปิดอะไรวะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยระบบปอบบานจังวะ อืมโอ้ยโอ้ยระบบปอบบานจัง ไอ้แม่ง <laughs> แล้วแล้วที่สำคัญ หางนก ทิป โคตรเฟี้ยว อ่ะกระบอกนี้เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง กระบอกที่สองนะครับแม่ สภาพสนิมเขอะกันเลยทีเดียว เห็นแล้วปวดใจแต่ว่าหนักแต่ว่าหนักใช้ได้ <laughs> เออ ง้างนกได้ไหมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรนะเออถอดโม่ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ถอดได้เนี่ยเนี่ยถอดได้ <laughs> เออ อ่าต่อไปในนี้มีหลายของของหลายอย่างที่เยอะไปหมดเดี๋ยว ขอเอาจากไอ้กระบอกนี้ก่อนเห็นเห็นมันแปลกเห็นมันแปลกตาสุดละ นี่ก็คือ Kiss Vector ขอแกะแป๊บ นี่ Kiss Vector ผ่านท้ายงอไปหน่อย <laughs> เอ้ย อืมตัว safe ตัว safe หลุดไปอีก อืมเอาเข้าไปจาก จากปลดจากจากสองข้างกลายเป็นข้างเดียว <laughs> เอ้ย บานท้ายยังพับได้ปกติแต่ว่า <laughs> เอ้ย เฮ้ยปวดใจไปกระบอกต่อไปดีกว่า จะไปกระบอกต่อไปอะไรเนี่ย แกะแป๊บ กระบอกต่อมา อะไรวะเนี่ย <laughs> สูตรเลงสูตรเลงกังจังวะ โอ้ย มีสุดเลงทำทำแบบสไตล์ fiber optic ไกลก็ ตามสภาพ <laughs> โอเคโอเคตามสภาพ อันนี้โอ้หลุดมันเลยไม่ไม่ต้องไม่ต้องแกะ นี่โอ้โห กูกูหยิบอะไรดีๆไม่ได้เลยไงวะเนี่ย นี่โอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวไฮคาปาทุยหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแต่ผมชอบเรียกว่าไฮคาปา สวย <laughs> พ่อมึง แม็กหลุดออกมาเอง <laughs> โอ้ยแม่งกูจะต่อ ใส่ใส่ดิ โอ้ยกูกำลังกูกำลังรีวิวดิเอ้าหลุด <laughs> อ่ะต่อมาเออปลอกเก็บเสียงของไอ้ตัวนี้ อ่ะไอ้นี่ อะไร น่าจะเป็นลูกของไอ้ปืนนี้แหละ flare gun นี่แหละ เออส่วนนี้ dot ซึ่ง เดี๋ยวผมได้ restore แน่นอนแต่ไม่ใช่ตอนนี้ ถามว่าติดยังไงนี่ส่วนเล็งตรงนี้มันจะติดตรงนี้นะส่วนเล็งตรงด้านหน้าเนี่ยมันจะติดตรงนี้เลย ตอนด้านหน้าเป็นปลอกเกลียวใส่เก็บเสียง นะครับโอเคนอ สวยเลยกล็อกแต่แม็ก ค่อนข้างกลางไปนิดนึง สไลด์ เดี๋ยวอ๋อ ลืมไปกู กูถือข้างเดียวแล้วกูจะยิงได้ไงวะเนี่ย ไกลก็ยิงไม่ได้นะกดแง่งแง่งแง่งงองเลย เออแต่แต่โดยรวมว่าสวย เออสวยสวยสวยตัวนี้สวยชอบชอบชอบ เออ อ่ะต่อไปกระบอกนี้เออกระบอกนี้ขอแกะแป๊บนึง นี่ พี เก้าสิบแต่ หนังยางหลุดแล้ว <laughs> โอ้ย จะเครียดแต่ละกระบอก อ่ะ อะไรอีกมีอะไรอีก อ่ะ แกะอีกรอบนึง โอเคลูเกอร์เจ็ดสองสองนะครับนี่ไกลกดได้งองแงงไปหน่อย อันนี้ ดึงได้แต่ไม่ดึง <laughs> กูเสียวที่สุดกระบอกนี้ ขออนุญาตแกะแป๊บนึง นี่ สภาพสมบูรณ์ครับ ตัวปืนตรงนี่ โอเค ถือว่าคุ้มครับผม ของทั้งหมดที่ได้มาก็ถือว่าเช็คหมดแล้วว่าเออครบหมดทุกชิ้นนะครับ